ละเมอน้ำคอยเป็นผู้เก็บดอกดูน้อลาย
ค่ะพบกับช่องสาวขวัญพาเลาะนะคะ
ใครจะมากับน้องนะคะ
ไอ้พีชคนพัดเป็นผู้ลานไอ้จานคนพัดเป็นผู้หอยจางเงินตกดำคอยพัดว่าอายแม่เจ้าเมือง
มาฟังยายรำค่ะวันนี้
ได้ยินคำแล้วก็พาน้องเมื่อเด้อนี่นะคะสาวนวลจะเป็นคนแปลให้นะคะ
เป็น เป็น
เพราะว่าเพิ่นลำเป็นภาษาภูไทยค่ะ
โอ้ยอยากโหเด้
อืม
เดี๋ยวลองสิล้ำชัยระหว่างคันนี้แค่นี้แค่น้อยนี่คักขนาดนี้
เอาไปป้าลอง
เออ ให้ยายลอกลำ
ป้าลองอีกคนหนึ่งป้าลองอีกคนหนึ่ง
ยาย
ยายลอกให้พญาหลายเด้อ
แม่นบอก
อืม
อันนี้เป็นการ
เกิดเมื่อวาน
จ้า
ร้องแบบอันลำแบบ
นี้
อืม
ก็
ไทย
เกิดเมื่อวาน
แก่
เกิดเมื่อ
นี้
เนาะก็จะมีขนบธรรมเนียมประเพณีการรำเนาะ
วานนี้คอยบริจำเจ้ายาย
จ้า
เมื่อกี้คุณมวลบอกว่าโอ้ก็
ปลาข้อลงลูกอะ
อ่าไปข้อหลง
ก็ไม่ได้เป็นหมอรำแต่ว่ารำแบบสู้เดียวฟัง
มีเป็ดนะมาฝากคอหลุมเถอะ
รำสู้เดียวกับรำสู้กันฟังนะครับ
ยามยาม
รำกันแบบท้องไร่ท้องนาแต่ว่าเออนะนะแต่ว่าก็
ยายโทค่ะ
จ้า
มีเชื้อสายเป็น
ยายเว
ให้ยายโทรกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะ
หมอลำอยู่นะคุณยายนะครับ
ยายโทมันมักลำมักม้วนอยู่ไหน
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
ยายโทนั่น
เนาะ
แต่มือใดมาได
งานผู้เฒ่าสิเลิกก็ยายโทนะโอ้ยลำหมุนเห็นแล้วเนาะยายเนาะ
มีได้โมนฮะ มันมักโมนได้อันนี้นะมักโมน
บางมนมน
ไม่
คือหมายความว่าอัน
ใจใจเรารัก
ยายโทรำเพราะมากเลยค่ะ
มักหมุนเนาะเวลาเขา
จ้า
อ่าให้ยายโทกิน
แสดงออกมามัน
สวัสดีมานาแม่
ก๋วยเตี๋ยวก่อนเนาะค่ะเนาะ
ที่ที่ได้จะเท่า
ผานะครับ ดูกบเกาะหลายวันน้องชายหาย
ที่ได้จะเท่า
อืม
เลยไม่ว่าง
ยาย
สวยอยู่ยายยัง
ครับแม่ผา
รู้รู้จัก
สวยอยู่
ยังไม่เท่า
นางนี่บ่เท่าซ้ำว่าแม่
ครับแม่ผา
เออ
อืม
รุ่นนี้ฮอดมาเท่าซ้ำอยาก
รู้จัก
คุณ
อืม
แบบนี้เสียดายเท่า
จราพรให้
โอ
ว่าแม่ยาย
ยายกินก่อน้
ยอยากคืนมาหนุ่มเด็ก
สงสารยาย
ฮู้แนวนี้บ่อยากเอาแล้ว
ว่าจะเข้า
อืม
เสียดายมันฮู้สายเกินไป
ที่ได้ที่ได้มันสายเกินไป
เสียดาย
ก็เลยบ่อยากเท่า
ผู้เมื่ออีกทีก็เท่าแล้ว
รู้รู้สึกตัว
บ่เท่ายังยังนุ่มอยู่
ยายรู้สึกตัวก็ตายกันไปแล้วพอเท่า
นั่นล่ะที่ได้เท่า คุณฮอดอัน คุณฮอดปากยังนุ่มเด้วะโอ้ย คุณฮอดดิ
ไหนก็ได้
โอ้ยโยโหได้กินก๋วยเตี๋ยวลำหอม
ร่ำเลย
จ้า จ้าจ้าจ้า
คุณคุณธนานันท์กดให้แล้วขอบคุณครับ
เขาอยากฟัง
ยายบอกว่า
พี่วันขอน้ำนะคะ
กินแล้วยังสิมาหลับ
ได้เลยนะคะน้ำนะคะ
สมบัติสมยัน
โอ้ยหนอบาวผู้ไทยเอ้ยเจเจอเด็กกันแม่บ้านห่างบ้านบ้านห่างห่างปักไก่เดียวไปจะเทไปดินไปเสือกินยานภาษาน้อลายเสือกินโง่กินควายภาษาไก่จะกินน้องภาษาไก่เดียวมีหมูละฮะจะจับมือลูกหลานฟัง
โอ
เด้อ้
คุณจะรับไปหูหลานฟังมันมา
โย รับหัวรอ
ยายรู้จักรำนะครับทุกคน
รับหัวลูกหัวหลานฟังมีโมนละจ้ามันดอกมันมักโมนอันนี้นะมักโมน
นะฮะ เออ เออคุณยายบอกมักม่วนนะครับ
จ้า
ยายบอกมักม่วนค่ะ
เออ
ที่ไหนจะ
ฉะนั้นเนี่ยไม่เป็นการรบกวนคุณยายนะครับ
ที่ไหนจะเท่า ที่ไหนจะใจเท่า
มันโง่นะมาแต่เจอเจ้าแล้ว
เจอ อ
เออไปไม่ได้
หมุนเถอะ
เอาให้ให้ให้หนูออกไปหน่อยสิคะ
รับผู้ไทย
คุณ
นะครับเอาไปเลยครับผม
อ่ะแล้วก้มใครเนี่ย
ยายคะยาย จ้า
ยายใหญ่นะเนี่ย
โอ้ยผักเน่าก็ยังไม่ปงผักก็ยังไม่ปง
อ๋อ
เห็นได้เห็นได้ขายยายก็มาถึง
ขอทีหน่อยเด้ โอ้ย
ยายก็มา เห็นบ่มีกะบ่บ่มีอันขายก็บ่เห็นยาย
วันนี้ตอนนี้ ผักก็ยัง
เห็นมีอันขายแล้วเห็นยายล่ะ
ยังไม่เกิด เพราะว่าตัดบ่อยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
ตัดบ่อยเกินไปปรุงบ่ทัน
จ้าคงบ่ทัน
ปรุงบ่ทัน
จ้า
โอ้ยเพิ่นเป็นคนขยันหลาย
แค่นี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจสาวขวัญพาเลาะนะคะเนาะขอขอบคุณค่ะ
โอ้ยสิได้ยายเท่าเด็ก
สวัสดีค่ะ
เออ
นะ